สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาดูกิจกรรมนะครับ การผ่าปลาหรือว่าการจับปลาหนองน้ำสาธารณะนะครับ ก็คราวนี้ก็เรียกว่าห้วยหลวงนะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านมาตั้ง 30 กว่าปี ตอนนี้ก็เพิ่งจะมา ก็มาดูนะครับ เพราะว่าภูมิประเทศต่างๆ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ ก็พามาดูกิจกรรม เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ โอ้ ผมมาตอนสายนะครับ บางคนเขาก็ได้เยอะแล้วเขาก็กลับกันนะครับ คนไหนที่เขาลงลึกๆ เขาก็จะได้ปลาตัวใหญ่ๆ นะครับ คนไหนที่อยู่ในที่น้ำตื้นก็จะได้ปลาเล็กๆ นะครับ ก็จะได้ปลาเล็กๆ แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางคนปลามันหนีน้ำลึกมันก็ขึ้นสู่ที่ตื้นได้นะครับ เพราะว่าคนไปกวนที่น้ำลึกนะครับ อันนี้ก็มีเขาจับปลาได้เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับ จับฟรีบ่ลุงอันนี้ฮะ โอ้ จับฟรีเนาะ ไม่ได้เสียเงินเนาะ โอ้ เอาโลดค่ะ ไม่ได้เสียเสอะนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมชาวบ้านนะครับ ที่ได้มาจับปลากัน มาผ่าปลากันนะครับ ก็จับกันแต่เช้านะครับ ผมเพิ่งจะรู้ข่าว ผมไปดูอีกเหมืองหนึ่งนะครับ เป็นเหมืองกุดขี้เหล็ก แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะ แต่ตรงนี้ก็มีคนเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีคนเยอะพอสมควร ก็มีชาวบ้านนะครับ สองสามหมู่บ้านที่มากันนะครับ มีบ้านหนองน้ำคำ บ้านโพนแดงนะครับ ก็พากันมาจับปลานะครับ เนี่ยนะครับ กิจกรรมการจับปลานะครับ เนี่ยนะครับ มีคนก็แซวนะครับ เขาจับปลาเขาก็แซว เขาก็บอกว่าช่วยถ่ายเอาเขาหน่อยครับ อันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ เราก็ถ่ายเอาหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าคนบ้านไหนผมก็ไม่รู้จักนะครับ บ้านหนองน้ำคำนะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เคยมา
โพนแดงครับ
หนองน้ำคำโพนแดงนะครับ สองหมู่บ้านนะครับ มาจับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็กิจกรรมการจับปลานะครับ ของชาวบ้านนะครับ ไปขึ้นแล้วบ่อีแม่นะ ขึ้นแล้วบ่ อ๋อ ย้ายวังเนาะ ย้ายวังนี้ไปวังพุ้นนะ ไปเลยได้อยู่บ่อีแม่ ได้อยู่นะ พ่อแกงพ่อแจ่วอยู่เนาะ ทักทายนะครับ ทักทายเป็นภาษา ตรงนี้ก็ โอ้ ได้ปลาไปเลย ปลาไปเลย ปลาปักมือ บ่ปลาไปเลยคือปักมือ โอ้ย ปลาเพลอเด้ ปักมือมันนี่ เขาซอยจับอยู่บ่ ปลาเพลอ
ปลาสะแงง
โอ้ สมพ่อยังปักมือนะ ได้ปลาสะแงงเนาะ
โอ้ บ่แม่น
ตัวเยอะสำเลอ เยื่องมึงรู้หา โอ้ กำลังหัก กำลังหักแงงเนาะ มันพ่อปะตาบ่อันนี้ ท่านโพนแดง ท่านไทย
บ้านลาวนุ่งยุ่งค่ะ
บ้านเล่าพู
จ้า
โอ้ บ้านลาวก็มาฮอดพี้เนาะ
มาแล้วเนาะ
โอ้ ถ้าบ้านลาวก็มาฮอดพี้ ฮอดหนองน้ำคำ ฮอดโพนแดง โอ้ ก็ทักทายกันนะครับ โอ้ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ฝั่งนี้น้ำยังใสอยู่นะครับ เนื่องจากชาวบ้านเขายังไม่ลงมาครับ ก็ได้ปลานะครับ แต่เป็นปลาตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะครับ น่าจะเป็นปลาซิว โอ้ ก็ได้เยอะอยู่ ได้หลายอยู่บ่อีป้า โอ้ ได้หลายอยู่เนาะ โอ้ พออยู่พอกินเนาะ มีหลายปลาเนาะ ปลาเสริมก็มี ปลาขาวก็มี ปลาเสริม ปลาขาว ปลากระเดิด โอ้ ปลาเสริม ปลาขาว ปลากระเดิด อันนี้เป็นพูดภาษาท้องถิ่นนะครับ ภาษาผู้ไทยนะครับ